สวัสดีครับ ผมธนิต
สวัสดีครับผมนววิทย์ครับ
และคุณกำลังรับฟัง Brandology Podcast ปลุกมุมมองความคิดที่แตกต่างอย่างลงตัว ก็มาสวัสดีกับคุณผู้ฟังอีกครั้งนะครับ ใน episode ที่ 16 นะครับ ก็นะช่วงนี้พี่นวิทย์ก็มีข่าวคราว ช่วงนี้ก็น่าเป็นห่วงนะครับ ก็ตอนนี้ก็กลับมาอีกรอบแล้วนะครับสำหรับ
เขาเรียกอะไรซูดานเอฟเฟกกับอียิปต์เอ
กับ Egypt Effect นะครับ
ฟเฟก
ก็จริงๆที่เราพูดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะให้คุณผู้ฟังเนี่ยรู้สึก panic หรืออะไรนะครับ แต่เพียงแค่ว่าสิ่งที่เราทำอยู่ณปัจจุบันที่เป็นการดูแลป้องกันตัวเองเนี่ยก็อยากให้ทำต่อไปนะครับ อย่างสม่ำเสมอแล้วก็ต่อเนื่องนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นหนทางที่จะทำให้เราเนี่ยคือ เขาเรียกว่าใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขที่สุดนะครับ
ปกติสุข
ก็ เราด้วยความเป็นห่วง <laughs> ครับผมนะครับ
ก็คือไม่ประมาทนั่นแหละ
ก็ในวันนี้นะครับก็มีหัวข้อน่าสนใจน่าสนใจมาคุยกับคุณผู้ฟังนะครับพี่นาวิทย์
จริงคราวที่แล้วเนี่ยเราคุยกันที่เรื่อง
ครับ
OTOP ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันก็มีแนวคิดเชื่อมโยงมา
ในสถานการณ์พอดี
ใช่ แล้วเราดูจากข่าวต่างๆตอนนี้เราก็เห็นเลยว่า
เลย ครับ
SME แล้วกัน อาจจะไซส์ใหญ่หน่อย
ครับ
ก็ท่าทางจะไม่รอด ถ้าเราแบ่งออกว่า SME เราเป็นภาคการผลิตง่ายๆ2ส่วนคือภาคบริการกับภาคการผลิตจริง
ครับผลิต
Service Sector กับ Real Sector เนี่ยภาค Service Sector เนี่ยอาจจะกระทบมากกว่าจริงไหมคุณธนิต โดยเฉพาะพูดเป็นโรงแรม
เห็นชัดที่สุดเลยนะครับ
เราไม่ต้องไปพูดถึง5ดาว6ดาวนะอันนั้นยกไปไม่เกี่ยว
ครับ
เอาที่บอกว่าเข้าแนวคิด SME แล้วกันเป็นโรงแรมระดับ 3-4 ดาว
ครับ
ซึ่งบริการส่วนหนึ่งของเขาเนี่ยก็เป็นพวกเกี่ยวกับการอบรมสัมมนาหรือพวกที่ไปทำงานชั่วคราวในพื้นที่นั้นไปพัก
ครับ ครับ
3วัน5วัน7วันแล้วแต่กับอีกฟังก์ชันหนึ่งคือเขาก็เป็นโรงแรมที่พักจริงๆของการท่องเที่ยวในพื้นที่เหมือนกันก็ไม่หรูหรามากแต่ก็ไม่ถึงกับโรยโถ้ย อันนี้เขากระทบเยอะ แล้วเราก็เห็นข่าวออกมาว่าเขาเดือดร้อน
ครับ
ไม่นับศูนย์การค้าบางแห่งหรือหลายแห่งก็ตาม โดยเฉพาะศูนย์การค้าที่เป็นแบรนด์กลางๆถึงล่างๆในต่างจังหวัด ก็จะมีปัญหาแบบเดียวกันก็คือ คนขายเยอะกว่าคนซื้อ
ใช่
นะแมลงหวี่แมลงวันบินกันเต็มห้างคนไม่ค่อยมี
ครับ <laughs> เบรกกันเต็มห้าง
ไม่ต้องไล่คุณธนิต
<laughs> ครับ
เร็วๆนี้เองเซ็นทรัลหาดใหญ่ปิดตัวแล้ว
ปิดตัวแล้ว
เปิดตัวมา26ปี ขนาดกลุ่มเซ็นทรัลยังไม่ไหว
ทั้งที่อยู่ในเมืองหาดใหญ่ด้วยนะฮะเป็นศูนย์กลางทางภาคใต้ตอนบนด้วยนะ
หาดใหญ่ด้วยยังไม่ไหว ยกธงขาวไปละใช่ไหมเพราะฉะนั้นใครที่เล็กกว่ากลุ่มเซ็นทรัลก็น่าเป็นห่วง
ยัง
แต่ Brandology มีหน้าที่อันหนึ่งคือเสนอความคิดเห็น ที่อาจจะแตกต่างเหมือนที่เราพยายามพูดเนี่ยแต่ลงตัว
ครับ เพราะจริงๆเรามองเห็นว่า จาก ที่คุณผู้ฟังได้ฟังนะผมเชื่อว่ามันจะมีหลายคำแนะนำที่เกิดขึ้นอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ 1ลดค่าใช้จ่ายลดต้นทุนนะครับลดต้นทุนคงไม่พ้นลดคนนะครับหรือไม่ก็คือถึงขั้นรุนแรงกว่านั้นก็คือปิดกิจการไปเลยนะครับหรือไม่ก็หยุดกิจการหรือไม่ก็ขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลก็จะเป็นประมาณซึ่ง ในวันนี้ที่ Brandology ขออนุญาตมานำเสนอไอเดียต่างๆนะครับคือวิทย์ก็อยากจะเป็นอะไรที่เป็นตัวเลือกอีกทางหนึ่งให้กับผู้ฟังได้มากกว่าเพราะว่าเราอยากจะเสนอมุมที่ ท่านอาจจะยังไม่เคยได้คิดอย่างเงี้ยนะครับพี่นวิทย์
ในภาคบริการเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่เลยเนี่ยมันก็หนีไม่พ้นเรื่องของเกี่ยวข้องกับคน
ครับ
คนที่ไปกินคนที่ไปเที่ยว
ไปพัก
อะไรประมาณนี้นะ
ครับ
มันก็คงจะต้องมานั่งปรับตัว
อืม
แบบที่ พลิกฟ้าคว่ำดินพอสมควร คือถ้าเรายึดติดกับแนวคิดธุรกิจเดิมๆนะคุณธนิต
ครับ
มันก็นั่งเจ้าๆแบบนี้แล้วก็รู้สึก ลำบาก
ครับ
รู้สึกแย่รู้สึกว่าตายแล้วเหตุการณ์เกิดแบบนี้จะอยู่ยังไงใช่ไหม ผมไม่อยากพูดว่าในวิกฤตมีโอกาสนะผมเป็นคำพูดท
อืม
ี่ผมไม่ค่อยชอบ
มันก็ดูเฟื่อๆนะคำพูดนี้นะ
สำหรับผมเรียกวาทกรรมนะหรือเป็น
ครับ
fancy word เนี่ยก็คือเป็นพูดให้ปลอบใจกันมากกว่า
อืม
แต่จริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้นนะโอกาสมีตลอดเวลาไม่ต้องรอวิกฤต คุณมองเห็นหรือเปล่า วันนี้ถึงแม้ไม่มีวิกฤตโควิด -19 ถ้าใครที่ก้าวล้ำไปครึ่งก้าวหรือ1ก้าวหรือ2ก้าวในภาคบริการเนี่ยอย่างเช่นโรงแรมบางแห่ง เดิมคุณอาจจะมีลูกค้าดีอยู่แล้วด้วยซ้ำแต่คุณเคยคิดไหมว่านอกจากการมีคนมาพักการเปิดห้องให้ใช้งานแต่งงานงานอบรมสัมมนา
ครับ อือฮึ ครับ
มีอะไรมากกว่านั้นไหมที่คุณทำได้แล้วคุณยังไม่ได้ทำ
ผมว่าจุดนี้ก็เป็นจุดที่น่าคิดเพราะว่าจริงๆแล้วคนที่อยู่ในธุรกิจใดๆมานานผมว่าเขาอาจจะยึดติดนะครับกับสิ่งที่เขาทำมาอยู่ตลอดเวลาโดยที่แค่รอเวลาว่าเมื่อไหร่จะดีขึ้นเท่านั้นเอง
ใช่ เมื่อไหร่จะเหมือนเดิม
ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคนเกินความจำเป็นก็ลดคนก็แค่นั้น นะครับสลับวันทำงานนะครับซึ่งเป็นผมว่าเป็นหนทางปกติที่ทุกคนที่ประสบปัญหาเนี่ยก็ต้องเลือกทำตรงนี้ก่อนแน่นอนอยู่แล้วนะครับก่อนที่จะเอาคนออก
คือเพื่อความอยู่รอดอ่ะต้องทำใช่ไหม
ใช่ครับ อืม
แต่ แบรนโดโลจีอยากบอกว่าเพื่อความอยู่รอดมันชั้นหนึ่งนะ
ครับ
อีกชั้นหนึ่งก็คือคุณต้องต่อเนื่องได้ด้วย
จากนั้นล่ะ อืม
คือถ้าทำเพื่อความอยู่รอดเหมือนแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วจบ
อืม
เหมือนกับทำอะไรให้จบๆไปแล้วรอดแล้วกลับไปเหมือนเดิมอีก
ครับ อืม
ใช่ไหมทำไมคุณไม่ใช้จังหวะเนี้ยนะ
ครับ
สปริงบอร์ดนิดนึงนะกระโดดไปอีกจุดหนึ่งเลย เรียกว่าเป็นการ transform นั่นแหละคือเปลี่ยนแบบถึงจิตวิญญาณเลย
ครับ
ตัวอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้จะได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเนี่ยเรื่องของธุรกิจบริการที่เป็นที่พักโรงแรมก็แล้วแต่เนี่ย
อืมครับ
อาจจะน้อยกว่าโรงแรมก็ได้นะอาจจะเป็นรีสอร์ท
รีสอร์ทใช่ครับ
เล็กๆอะไรก็ได้ คุณมีทรัพยากรอันหนึ่งที่ในเมืองไม่มีคือธรรมชาติ
ใช่ธรรมชาติ
ต่อให้คุณอยู่ใกล้เขตเมืองแต่คุณก็อยู่ในใกล้ธรรมชาติมากกว่าเมืองถูกไหม
ถูกต้อง
เอาแค่โรงแรมในพัทยาหรือชลบุรีเนี่ย มันก็ดีกว่ากรุงเทพอ่ะ
อย่างน้อยอีกไม่กี่กิโลก็ถึงทะเลอ่ะเออ
เออมันไม่ใช่มาดมควันพิษที่สาทรสีลม
เออถูกต้องครับผมอาหารทะเลก็สะดวกกว่าเยอะ
ถูกป่ะ วันนี้คุณบอกไม่มีคนพัก
อืม
แต่คุณอย่าลืมนะเศรษฐกิจไม่ได้หยุดแบบปิดเป็นศูนย์นะ
ครับ
ทุกอย่างยังขับเคลื่อนอยู่ปกตินะคือตอนนี้ทุกคนตีโพยตีพายโวยวายแต่คุณน่ะเคลื่อนไหวอยู่คุณไม่รู้ตัว
ครับ
คุณยังกินยังใช้อยู่
ไปตลาดจะไปซุปเปอร์มาร์เก็ตคนก็ยังซื้อของกันทุกวัน
ดังนั้น ใช่เศรษฐกิจยังคงมีวงล้อหมุนอยู่ปกตินะย้ำตรงนี้เลยนะอย่าตกหลุมกับดักความคิดแย่แล้วแย่แล้วไม่ใช่ อันนั้นคือสภาวะหลังสงครามจริงๆคุณถูกทิ้งระเบิดตูมพินาศหมดคุณหยุดหมดจริงแต่คราวนี้ไม่ใช่
อืม
คุณยังกินยังใช้ยังขับรถติดถนนเลยตอนนี้ถูกป่ะ
ใช่รถติด
เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นธุรกิจเศรษฐกิจยังหมุนอยู่ คุณแค่เทคโอกาสตรงนี้ทำให้มันเป็นเรื่องใหม่สำหรับคุณตัวอย่างง่ายๆธุรกิจบริการที่ว่า
ครับ
ผมอยากรวมถึงห้างสรรพสินค้าด้วยนะที่หลายแห่งเนี่ย ที่เป็นขนาดกลางๆแล้วคนไม่ค่อยเดินเนี่ย
อืม
นะประเด็นคือ เราจะต้องบอกว่าตัวอย่างอันนี้ทำยังไง
อืม
ให้เห็นภาพเพื่อจะได้ต่อยอดความคิดไปถึงธุรกิจบริการแนวอื่นๆด้วย ในการปรับตัว
ใช่ ก็จริงๆตรงนี้ก็เป็นส่วนที่เราอยากจะบอกกับคุณผู้ฟังนะครับว่าด้วยสถานการณ์อย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าเราใช้คำว่ายอมจำนนแต่เราต้องมองว่าถ้าเรา springboard ขึ้นไปอีกนิดนึงเปลี่ยนแนวคิดนะครับแล้วใช้ทรัพยากรที่เรามีอยู่นะครับในการทำอย่างไรให้มีรายได้เข้ามาอย่างที่เป็นวิบอกไม่ใช่แค่เพื่ออยู่รอดเพราะว่าอยู่รอดมันคือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ถูก ถูก
แล้วหลังจากนั้นล่ะทำอย่างไร
ถูก
นะครับเพราะมันยังมีค่าใช้จ่ายรออยู่ข้างหน้ายังมีคนรออยู่ข้างหน้า
ใช่เพราะฉะนั้นแก้เฉพาะหน้าอย่างเดียวเนี่ยพอทุกอย่างหยุดคุณก็ไปต่อไม่เป็นอยู่ดีกลับไปที่เก่า
ใช่เพราะกลับไปที่เดิม
มันก็เหมือนเดิม
นะครับ
เดี๋ยวเรามาลุยรายละเอียดกัน
ครับ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวในช่วงหน้านะครับเรามาดูรายละเอียดว่าแล้วเราจะปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานนะครับหรือการทำธุรกิจใน Service Sector เราอย่างไรนะครับเดี๋ยวไว้มาคุยกันครับ กลับมาสู่ช่วงที่2นะครับพี่ณวิทย์
ครับ
ครับผม เมื่อสักครู่ที่เราติดค้างไว้นะครับว่าในเรื่องของ Service Sector เนี่ยเราจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำธุรกิจยังไงนะครับ
ครับ เอาตัวที่เป็นเรื่อง top hit ก่อนเราพูดถึงเรื่องโรงแรมแล้วกัน
ครับเห็นชัดที่สุดครับ
กับศูนย์การค้าบางแห่งที่คนหายหมดเลยไม่เดินโรงแรมไม่มีคนพัก ยกเลิกหมดบางทีเป็นทั้งจังหวัดอย่างล่าสุดเนี่ย
ครับ
Egypt Effect ระยองเจอไปเต็มๆนะยกเลิกออเดอร์เอ้ยยกเลิกการจองขอโทษยกเลิกการจองหมด เสียหายคือถ้าเรายังฝากความหวังกับเรื่องของท่องเที่ยวว่าเป็นภาคบริการเหมือนที่ผ่านมาเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ละนะ สิ่งหนึ่งที่อย่างที่บอกตอนแรกแล้วว่าเศรษฐกิจธุรกิจมันไม่ได้หยุด มันไม่ใช่ภาวะวิกฤตขนาดหลังสงครามจริงๆที่ยับเยินกันหมดไม่ใช่อย่างนั้น ยังเห็นรถติดอยู่คนยังทำงานอยู่เหมือนเดิมทุกอย่าง
ใช่ครับเหมือนเดิมทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นพื้นที่ ที่ไม่ถูกใช้งาน เราจะพัฒนาผลิตภาพหรือ productivity ของมันขึ้นมาใหม่บนพื้นที่ ที่เคยใช้งานอีกแบบหนึ่งมาเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้มันเนี่ย
อืม
ก็คือปรับเรื่องของ service sector ให้เป็นเรื่องของการทำงานให้หมด
อืม
เราจะเรียกมัน co-working space เรียกมันว่า virtual office แล้วแต่
ก็แล้วแต่จะเรียกเลยนะครับ
อาจจะต่างกันนิดหน่อย
ครับ
co-working space อาจจะเป็นเรื่องของสถานที่ที่เตรียมไว้สำหรับผู้มาเช่า
อืม
เป็นที่ทำงานชั่วครั้งชั่วคราว แต่ถ้าเป็น virtual office อาจจะเป็นอะไรที่ระยะยาวหน่อยอันนี้ง่ายๆคือมาดูแล้วเหมือนออฟฟิศจริงๆเลยแต่คุณไม่ได้มีออฟฟิศเองนะ
อืม ใช่ครับ
คุณจำเป็นต้องใช้
ที่อยู่ของโรงแรมนี่แหละ
พบลูกค้าอาจจะประชุมนู่นนี่ใช้เวลา1 สัปดาห์ก็มาทำเรื่องเช่า
ครับ อืม
โรงแรมก็แปลงสภาพห้องบริการ เหมือนที่เราคุยกันนอกรอบคุณธนิตห้องสวีทนะห้องดีๆ
ห้องดีๆที่ปกติอืมสวยแบบ
วิวแม่น้ำวิวป่าวิวภูเขา คุณแปลงมันได้แล้วคนเนี่ยยินดีจะไปทำเพราะอะไรการทำงานยุคใหม่
อืม
ไม่ต้องอยู่ในที่ที่เดียวกัน
ใช่ ใช้ซูมใช้อะไรเอาเนาะ
แล้ว เราปลอดโรคด้วยเพราะรายการเช่าพื้นที่พวกนี้มันต้องการันตีวิธีการเข้าไปอยู่แล้วว่า
ใช่ครับ
คนไม่มีโรคไปอยู่ด้วยกันไปทำงานด้วยกันไม่กี่คน
อืม ใช่ครับ
ใช่ไหม แต่ได้ประสิทธิภาพสถานที่คุณก็ได้นะ
อืม
โรคคุณก็ไม่มี ผลงานคุณก็ได้ คุณก็ต้องไม่ต้องเรียกว่ากลั้นใจนะคุณต้องตั้งใจเลย เอาธุรกิจโรงแรมก่อนละกันคุณปรับส่วนพวกศูนย์การค้าร้างๆคุณก็พยายามหาพื้นที่
อือฮึ
ที่คุณสามารถทำเป็น co-working space ได้นะคุณก็ปรับพื้นที่ไปแล้วคุณก็โปรโมชั่นออกไปเลยว่าคุณมีเงื่อนไขอะไรยังไง นะเช่าวันจันทร์ถึงวันศุกร์เงื่อนไขยังไงกี่ชั่วโมงชั่วโมงเป็นเท่าไหร่เสาร์อาทิตย์ยังไงคุณก็ออกไปเลยเต็มที่ จะมีใครไม่มาใช้ในเมื่อตอนนี้มัน work from home
ใช่ครับ
คุณก็แค่เปลี่ยน home เพราะอยู่กับ home นานๆอ่ะ เครียดไหม
เครียด
บ้าด้วยหลายคนที่เราเจอคุณธนิต
เพราะมันอยู่แต่ในบ้านไงครับมันไม่ได้ออกไปทำกิจกรรม
ใช่ ใช่แล้วหลายคนนะบอกเลย productivity ลดลง
อืม
การอยู่กับบ้านตลอดทำงานเนี่ยมันเกิดความเฉื่อย
อืม
มันซ้ำมันเห็นทุกวันบ้านเราตื่นขึ้นมาตอนแรกๆก็ดีเปิดคอมพิวเตอร์นั่งทำงาน
ครับ
สักพักอาทิตย์หนึ่งผ่านไปเนี่ยคอมเปิดแต่ตัวไม่อยู่หน้าคอม
หลังๆอะ มันเริ่มเครียดแล้วไงครับ
มันไปทำอย่างอื่น ทำให้แทนที่ productivity จะสูงกลับกลายเป็นต่ำลงนะ
อือฮึ
work from home ไม่ใช่ดีทั้งหมดดีในช่วงหนึ่งเท่านั้นแต่สักพักหนึ่งคุณจะพบว่าประสิทธิภาพมันลดลง
ครับ อืม
แต่ถ้าคุณเปลี่ยนที่นะเป็น co-working space ที่ใหม่ที่เราบอกแปลงโรงแรมหลายที่ให้เป็นเนี่ย คุณย้ายทุกอาทิตย์ก็ได้
ใช่เปลี่ยนวิวไปเรื่อยๆ
คุณย้ายทุกอาทิตย์ก็ได้ใช่ไหม เกิด productivity รวมทั้งหมดจริงไหมคุณธนิต
ใช่
คนทำงานก็ได้ productivity เพิ่มเจ้าของโรงแรมก็ได้รายได้เพิ่มจากค่าเช่า
รายได้มันเกิดการหมุนเวียนนะฮะเออ
ใช่ไม่ต้องรอท่องเที่ยวไปพัก คุณไม่ต้องทำอะไรมากไม่ต้องรีโนเวทด้วยคุณแค่เอาเตียงออกเอาโต๊ะใส่
เออ เอาเตียงออกโต๊ะใส่หรือจริงๆถ้าเกิดเขาจะเช่าออฟฟิศแล้วนอนที่นั่นด้วย
ก็ได้คุณแค่เอาโต๊ะไปใส่เตียงอยู่ที่เดิม
ก็ได้ เตียงอยู่ที่เดิม
นี่คอนเซ็ปต์ง่าย
จริงๆแล้วอีกอย่างหนึ่งที่มันดีตรงที่ว่าคือปกติอย่างโรงแรมที่มีพื้นที่ที่ดีๆนะครับหรือว่าอยู่ในบริเวณที่วิวสวยๆนะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย
ๆอืม
ใครจะไปคิดว่าห้องสวีทจะนั่งทำเป็น co-working space หรือเป็น
ใช
virtual office ได้ล่ะครับผมว่าถ้าทำได้เนี่ยคนยินดีที่จะจ่ายเงิน
่
ไม่แพงมากนักนะครับเพราะตอนนี้ยังไงโรงแรมต้องการรายได้เข้ามาอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ใช่ คือโดยหลักนะคุณธนิต
อืม
เรารู้ ดีอยู่แล้วว่าค่าใช้จ่ายที่โรงแรมชาร์จแต่ละที่นะมันมากกว่า
อืม
300%พูดตรงๆคุณ
อืม แล้วยิ่งหน้าไฮนี่แบบโอ
เออมัน้ ไม่ต้องขนาดนั้นนะ
<laughs>
วันนี้คุณอยู่รอดแล้วคุณมีกำไรพอสมควรมี cash flow เนี่ย คุณชาร์จเต็มที่นะเอาให้100%
อืม
มันถูกลงมาเยอะใช่ไหม คือเรา30,000เหลือไม่เท่าไหร่อย่างเงี้ยนะคุณมาแปลงเป็น virtual office แทนมาแปลงเป็น co-working space แทน ทุกพื้นที่ในโรงแรมหรือในศูนย์การค้านั้นๆเนี่ยคุณสามารถเดินมองแล้วปรับได้หมดแหละ
ใช่
อย่างมากคุณอาจจะต้องกั้นฉากนิดหน่อยบางจุดที่อาจจะเป็นพื้นที่ส่วนรวมที่ต้องทำอะไรบางอย่างแต่พื้นที่ส่วนตัวก็ใช้ห้องคือคุณปรับได้คุณคิดได้คุณวางคอนเซปต์ได้อยู่แล้วแต่คุณต้องแก้สิ่งที่เรียกว่าโมเดลธุรกิจตรงนี้ก่อน
อืม ครับอืม อืม
ถ้าคุณยึดโมเดลธุรกิจเดิมว่าคุณคือโรงแรมพักไม่ได้แล้วคุณตายไง
เป็นนักท่องเที่ยวมาพัก แล้วนักท่องเที่ยวต้องนักท่องเที่ยวต่างประเทศด้วยนะครับอ๋อยิ่งหนักเลยอืม
ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะคุณตายอย่างเดียวแต่คุณเปลี่ยนเนี่ยคนไทยทำงานอยู่แล้วตอนนี้ แล้วคุณก็เอาเซลล์คุณที่ว่างงานตอนนี้นะคุณเป็นเจ้าของโรงแรมหรือเจ้าของศูนย์การค้าเนี่ยคุณเอาเซลล์คุณเนี่ย
ครับ
ไปหาปตท.ไปหา SCG ไปหาอะไรพวกนี้นะไปเสนอแพ็กเกจเขาเลย
อืม ใช่
คุณไม่ต้อง work from home work from ผม
Work from โรงแรมนี่แหละ
work from โรงแรมผม
อืม
บรรยากาศดีกว่าบ้านคุณแล้วความหมายเดียวกันปลอดโรคด้วยมีขั้นตอนทุกอย่าง
แน่นอน และเผลอๆในอนาคตนะครับโมเดล business คือแต่ละโรงแรมที่เป็น chain อาจจะไม่ใช่โรงแรมทั้งหมด 100%
ใช่
พื้นที่ครึ่งหนึ่งเป็นพื้นที่ทำงาน
ใช่ เปลี่ยนไปหมด
ก็เป็นโอกาส ที่ดีนะครับ
และ รวมไปถึงนะธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องคือธุรกิจอาหารด้วยคุณธนิต
เอาแน่นอนเพราะทำงานอาจถึงกลางวันตอนเช้าตอนเย็น
ใช่
คุณมีพ่อครัวแม่ครัวอยู่แล้วครับที่โรงแรมฝีมือดีด้วย
อยู่ตรงนั้นเลยใช่พอได้ co-working space ตรงนั้นหรือ virtual office ตรงนั้นคุณไม่ต้องไปไหนคุณก็สั่ง
อาหารหลายหลาก คุณสร้างโรงอาหาร
ถูก เห็นไหมเกิด มัน productive มาก
และอาหารเยอะแยะ
อย่าเสียเวลามานั่งร้องไห้ว่ายอดจองหาย
แน่นอนเออ
ธนาคารมาตามนี่ คุณคิด concept พวกนี้สร้างโมเดลธุรกิจขึ้นมาใหม่
อืม
คุณจะไปคุยกับเจ้าหนี้คุณโรงแรมหลายแห่งยังผ่อนแบงก์อยู่
ครับ
คุณก็ไปคุยกับแบงก์ คุณไปคุยกับใครก็ได้ที่คุณเกี่ยวข้องเพื่อเสนอความคิด แล้วคุณยืนยันอย่างจริงจังและจริงใจว่าคุณจะทำ แล้วคือทางรอด ชั่วโมงนี้ผมบอกให้เลย คนที่เห็นทางรอดคุณเขาร่วมมือทั้งนั้นแหละ ถูกปะ
เพราะแบงก์เองก็อยากให้คุณจ่าย
ใช่เขาร่วมมืออยู่แล้ว
ให้จ่ายเงินนะ
คุณไม่ได้เอาโมเดลกระจอกงอกง่อยหลอยถ้วยไปเสนอเขา
อืม ครับ
คุณไปเสนอมีเหตุผลมีหลักการ ถูกปะ
อืม
คุณอย่างที่บอกคุณมีแซคุณขายเครือขนาดใหญ่เลย work from home ลืมไปเลยตอนนี้ work from โรงแรมผม
อืม
เยี่ยมกว่า
แล้วถามโรงแรมนี่คือวิวชั้นหนึ่งด้วยนะครับอา
เออ นะแทนที่คุณต้องตื่นนอนมาเปิดหน้าต่างบ้านมองไปเห็นถังขยะหน้าบ้านนั่งทำงาน
ใช่
work from home
เออ
ตกเย็นมานั่งหน้าไปถังขยะใบเดิมนั่งอยู่หน้าบ้านหน้าประตู
ใช่ถูกต้อง นั่นคือชีวิตจริง
อาทิตย์หนึ่งผ่านไปคุณก็ฝ่อแล้วคุณก็เริ่มเฉื่อยเหมือนกันนักเรียนก็เหมือนกันนะเผลอๆ
<laughs> ครับ ครับถ้าเรียนที่บ้านนี่ประสิทธิภาพลดลง
ไม่ใช่แค่เป็น co-working space คุณธนิตเราสามารถทำเป็นโรงเรียนเคลื่อนที่ได้ด้วย
อืม
ถูกไหม
ถูกต้อง
ในเครือโรงเรียนไหนคุณไม่ใช้พวกนี้ได้ ราคาครึ่งหนึ่งเลยคุณนักเรียนนักศึกษาคุณลดราคาให้เขาใช้พื้นที่ให้สถาบันศึกษาเข้ามาใช้ ไม่ต้อง work ไม่ต้องเรียน learning from home
อืม
ตรงนี้ก็ได้
ใช่ครับ
แล้วนะคุณค่าหรือประโยชน์จะสูงขึ้นว่าเด็กที่เรียนตรงนี้นะจะตื่นตัวมากกว่านั่งซึมอยู่กับบ้าน
อืมถูกต้อง
เราพบแล้วว่าเด็กที่เรียนกับบ้านแป๊บเดียวนอนอยู่หน้าจอ
แล้วก็หลับ
แล้วหลายคนที่เราเจออันนี้พ่อแม่มาเล่าเอง แยกสองจอ คอมพิวเตอร์ดูครู แต่มือถือเปิดเล่นเกม
อืม
เพราะขนาดนั้นไม่อยู่ในห้องเรียนนะ
ไม่เรียนใช่
จดจ่อกับเกมบนแต่เปิดจอทิ้งไว้
อืม
ถึงเวลานั่นทีก็เข้าไปชะโงกคุยในห้องเรียนออนไลน์ทีหนึ่งแต่เล่นเกมมือถือนี่คือเรื่องจริง
ครับผม
คุณย้ายที่เถอะ
อืม
เพื่อ productivity เด็กจะได้ขึ้นด้วย มันคุณได้ทั้งเด็กทั้งได้คนทำงานทำไมคุณไม่คิดโมเดลนี้ครับ
ซึ่ง ผม เหมือนทาง Brandology เราเองก็เขาเรียกว่า encourage หรือว่าให้กำลังใจกับผู้ประกอบการธุรกิจนะครับว่าจริงๆแล้วถ้าไม่เคยได้รับฟังไอเดียต่างๆเหล่านี้ผมเชื่อว่าตรงนี้น่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่ท่านผู้ฟังน่าจะเอาไปลองพิจารณาเพื่อหาไอเดียเพิ่มเติมหรือปรับปรุงให้ดีขึ้นนะพี่นวิทย์
ใช่ แค่ไปต่อยอดคุณธนิต
ครับผม ก็ตรงนี้เป็นในส่วนของ Service Sector
ยังมีภาคการผลิตอีก
เป็นของ ภาคการผลิตอีกนะครับก็
ยังไม่ได้คุย
ส่วนช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของ Service Sector เดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะคุยเรื่องของ Real Sector ภาคการผลิตว่าเราจะปรับปรุงรูปแบบการทำธุรกิจอย่างไรดีครับ ไว้มาพบกันช่วงหน้านะครับ ช่วงสุดท้ายนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของ real sector นะครับพี่อวิทย์ก็คือเรื่องของการผลิตเมื่อกี้เราคุยเรื่องของ
ภาคบริการ
ภาคบริการไปแล้วนะครับทีนี้เราก็มาคุยเรื่องของภาคธุรกิจว่าในภาคการผลิตนะครับเราจะมีวิธีการปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำธุรกิจใหม่ๆอย่างไรเพื่อให้อยู่รอด
อย่างนี้คุณธนิตเนื่องจากว่าภาคการผลิตมันเป็นเรื่องเฉพาะเจาะจง
มันมีหลายปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้อง
หลายปัจจัยเกี่ยวข้องจะให้บอกใช้เวลาแค่10-15 นาทีมาบอก solution แบบเด็ดขาดไปเลยคงไม่ได้
ครับ
แต่เราอยากยกเป็นกรณีให้เห็นมากกว่านะแล้วท่านใดอยากคุยกับเราละเอียดก็เชิญอันนั้นเราจะลงรายละเอียดให้ ภาคการผลิตเนี่ย หลักๆเลยมันจะไปติดปัญหาเรื่องของปัจจัยการผลิต
ครับ
แรงงาน จะผลิตอะไรก็มีทักษะเฉพาะอันนั้นถูกไหม
ถูกต้อง
ตัวอย่างเช่นสมมุติแรงงานที่เก่งด้านแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์
อืม
อยู่ดีจะให้ไปเปลี่ยนไปแล่ปลา ไปอยู่โรงงานคงไม่ได้
คนละใช่คนละไม่ได้
หรือเครื่องจักรที่ออกแบบมาเฉพาะอย่างสำหรับทำเบเกอรี่
ครับ
บอกอยู่ดีจะให้ไปเปลี่ยนเป็นเครื่องจักรผลิตชิ้นส่วนพลาสติกก็คงไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างเฉพาะเจาะจง
ใช่ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยจะบอกว่าในวิกฤตครั้งนี้เนี่ยจะให้ไปเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ในภาคการผลิตเนี่ยผู้ผลิตก็จะต่อว่าเราว่าเฮ้ยพูดได้มั่วๆได้สิว่าเดี๋ยวปรับนู่นเปลี่ยนนี่ใครๆก็พูดได้
อ่า ครับ
ไม่เราอยากแบบนี้ว่า ในภาวะวิกฤตแบบนี้นะครับสำหรับภาคการผลิตที่เป็นผู้ผลิตจริงๆ
อือหือ
เป็นผู้ประกอบการจริงๆที่ไม่ใช่ภาคบริการคุณต้องมีเครื่องจักรมีการผลิตสินค้าจริงมีการจ้างงานเนี่ย ตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือคุณอยู่รอดยังไงก่อน
ครับ
แล้วค่อยทำแผนระยะยาวหรือทำโมเดลธุรกิจระยะยาวเอาเฉพาะหน้านี่คือคุณทำอะไรคุณต้องทำอย่างนั้นก่อน
ครับ
ขายของก่อน
อืม
แล้วสิ่งที่คุณต้องทำเพิ่มเติมคือวันนี้เนี่ย คุณต้องเปลี่ยนวิธีคิดในเรื่องของการเจรจากับเจ้าหนี้ อันนี้ อาจจะมีหลายคนพูดนะ
ครับ
แต่เราขอพูดให้มันชัด
อือหือ
จะได้ชี้ประเด็นได้ตรงว่าการคุยกับเจ้าหนี้รอบนี้นะครับ ขอให้ผู้ประกอบการ SME ทุกท่านคุยแบบ ชี้เป็นชี้ตายไปเลย เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าไม่คุยแบบชี้เป็นชี้ตายไปคุยแบบเจรจาประนอมหนี้เฉยๆไม่ว่าจะเป็นธนาคารหรือเป็นเจ้าหนี้การค้าก็ตามหลักการเดียวกันนะ
อือหือ
ถ้าคุณเจรจาเหมือนที่ผ่านๆมา ยืดหยุ่นมั่งขอนู่นขอนี่อันเนี้ยไม่จบ เพราะว่าแต่ละคนมีปัญหาเหมือนกัน
ครับ
แบงก์ก็ไม่อยากหนี้เสียเจ้าหนี้การค้าก็ไม่อยากเขาก็เป็นปัญหาเหมือนกัน
อืมถูกต้อง ใช่
ถ้ามัวเจรจาแบบประนีประนอมไม่รอด
ผมว่ามันต้องแบบฟันธงไปเลยอืม
ฟันธง ชี้เป็นชี้ตายว่าถ้าคุณไม่ให้ผมทำอย่างนี้ผมตายคุณตาย
ผมตายคุณก็ตายด้วยแน่นอน <chuckles> อืม
ต้องตายเหมือนบอกแบงค์ผมต้องการอีก X บาทเพื่อรอดตรงนี้ผมมีแผนธุรกิจแบบนี้เขียนแล้วนะ แผนการผลิตอย่างนี้นะตลาดแบบนี้นะผมวางแผนเฉพาะหน้าตรงนี้นะ6เดือนสมมุตินะแบงค์ช่วยผมอีก X บาท แบงค์บอกไม่ได้ สวนแบงค์เลยครับ ไม่ให้ผมตายคุณตายเอาไหมเจอกันที่ศาล ต้องขู่แบงค์แบบนี้เลย
อืม
เจ้าหนี้การค้าก็เหมือนกัน 1 เดือนเครดิตใช่ไหมผมไม่มีจ่าย แต่ถ้าคุณช่วยผมอีก3 เดือนผมมีจ่ายคุณ ถ้าคุณไม่ให้ผม3 เดือนจากนี้ ผมก็ไม่จ่าย
เพราะไม่มีจะจ่าย
ผมไม่หนีไม่ใช่บอกไม่มีไม่หนีแบบเดิมไม่ใช่นะคือผมไม่มีผมตายคุณตายด้วยเอางี้ไหมตายด้วยกันไม่เป็นไรนะตายด้วยกัน
อืม อืม
คุณฟ้องผมก็ได้แต่ตายด้วยกันที่ศาล
ครับ
ชั่วโมงนี้ต้องคุณแบบนี้ครับไม่มีวิธีอื่นนั่นข้อ 1ข้อ2คือว่าเรื่องของวัตถุดิบยังไงก็ตามผู้ประกอบการผู้ผลิตคุณต้องหาพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ให้ได้ตอนนี้
อืม อืม
ใครก็ตามที่ทำวัตถุดิบได้แล้วคุยกับคุณรู้เรื่องภาษาเดียวกัน เขามีปัญหาเหมือนคุณนั่นแหละเพราะเขาอยู่ต้นน้ำวิกฤตนี้มีปัญหาทุกมวลตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
คนมีวิกฤตด้วยกันมาคุยกันน่าคุยรู้เรื่องถูกไหมคุณธนิต
ถูกต้อง อืมจริงๆก็คือถ้าตอนนี้มันถึงเวลาที่เราต้องมาจับมือกันคือไม่ใช่คนเดียวเก่งทุกอย่างนะครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นอยู่แล้ว
อืมคือใครเก่งต้นน้ำก็ทำต้นน้ำอย่างเดียวใครเก่งกลางน้ำใครเก่งปลายน้ำแล้วมาร่วมมือกันเพราะว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องไปแบกคอสหรือต้นทุนทุกอย่างทั้งหมดในวิกฤตตอนนี้นะครับอืม
ง่ายสุดตอนนี้นะผมเสนอแนวคิดง่ายๆเดี๋ยวนี้มันมีเว็บบอร์ดหรือเว็บไซต์หลายอันซึ่งเกี่ยวกับการซื้อขายของ
ครับ
คุณจะอยู่ต้นน้ำหรือกลางน้ำหรือปลายน้ำอ่ะคุณไปโพสต์หาพันธมิตรในนั้นเลย
อืม
คุณไปประกาศสนั่นหวั่นไหวเลยนะว่าข้าพเจ้าอย่างนี้ต้องการพันธมิตรตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใครนั่นมาคุยกันเลย
ต้องการนู่นนี่นั่นครับ
เชื่อไหมครับโอกาสจะเปิดเพราะว่าหลายคนเขามองอยู่พอมีตรงนี้ปั๊บเขาก็รีบมาจับโอกาสนี้แล้วมาคุยกัน
คือต่างคนก็มองหาอยู่เหมือนกัน
ใช่แล้วต่างคนต่างหาโอกาสด้วยกันมันก็เป็นมือที่มองไม่เห็นนั่นแหละ invisible hand ที่จะค่อยปรับนู่นปรับนี่แล้วเข้ามาหาดุลยภาพได้ในที่สุด
ครับอืม
สุดท้ายคุณหรือกลุ่มของคุณที่มาคุยกันเนี่ยก็จะได้คนแบบเดียวกันที่คุยภาษาเดียวกันมาอยู่ด้วยกัน
อืมครับ
คุณจะมีวัตถุดิบที่ราคาถูกหน่อยเทอมที่ดีหน่อยในการชำระเงิน
อืม
คุณจะมีการผลิตที่ปลอดภัยขึ้นเพราะเจ้าหนี้คุณดูแลเรื่องเงินทุนดี
ครับ
คุณจะมีคนมาช่วยขาย
ครับ
คนช่วยทำตลาดที่ทำให้ของคุณขายได้เพื่อให้คุณรอดจากตรงนี้ทุกคนต้นน้ำถึงปลายน้ำ
อืม ครับ
เมื่อผ่านจุดนี้ไปแล้วนั่นแหละสักพักหนึ่งคุณเริ่มมามองระยะยาวซึ่งคุณสามารถใช้จุดนี้ต่อยอดได้คุณธนิต
อืมถูกต้องผมเห็นด้วยเลยพี่นวิ
ถูกไหมถ้ามันจับมือเป็นพันธมิตรยุทธศาสตร์กันอยู่แล้วเนี่ยคุณจะไปแกะมือออกทำไม
ถูกต้อง
ถูกไหม
ซึ่งในระยะยาวมันส่งผลดีนะครับตอนนี้เราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเราไม่เคยทำงานด้วยกันบางที
ใช่ ใครก็ไม่รู้
ความลับเอ๊ะความลับทางธุรกิจที่เราเก็บงำมานานเป็นหลายหลายสิบปีต้องมาบอกกับคนนี้เอ๊ะ ผมว่า พอมันมาถึงวันนี้นะครับวิธีคิดแบบเดิมๆ
ต้องเลิก
ถ้ามันใช้ไม่ได้ มันก็ต้องเลิกแล้วนะครับ
ต้องเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยนนะครับ
นะ
อืม
นั่นคือว่าเราไม่บอกว่าจากเฉพาะหน้าแล้วไประยะยาวเป็นยังไงเพราะเรากำลังจะบอกว่า
อืม
คุณเนี่ยถ้าเอาตรงนี้รอดนะคุณทำต่อเนื่องเลย คุณต่อยอดไปได้
ใช่ครับ
แล้วกลุ่มพันธมิตรเนี่ยจะเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆแล้วคุณจะโตไปเรื่อยเมื่อเหตุการณ์เข้าเกณฑ์ปกติปั๊บทั้งตลาดในประเทศตลาดต่างประเทศคุณแทบไม่ต้องคิดเลย
อืม
มันจะวิ่งมาหาคุณเองเพราะคุณเข้มแข็งแล้ว
ถึงตอนนั้นเผลอๆเราอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรครับพึ่งพาตลาดในประเทศอย่างเดียวอาจจะเพียงพอก็ได้ด้วยซ้ำ
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นถ้าย้ำท่อนนี้อีกท่อนนึงนะสำหรับภาคการผลิตจริงๆคุณมีปัญหาอยู่ คุณต้องเจรจากับเจ้าหนี้คุณทุกกรณี
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแบงก์หรือเจ้าหนี้การค้าอย่างเฉียบขาด ขีดเส้นใต้อย่างเฉียบขาดนะไม่ประนีประนอม
อืม
อย่าเป็นเบี้ยล่างจะ คุยยังไงก็ได้ให้เฉียบขาดไปเลยฟันธงไปเลย ตายตายเป็นตายตายด้วยกันอะไรเงี้ยต้องใช้วิธีนี้
ตายเป็นตายนะครับ
อันที่สองคือคุณต้องหาพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำมาจับกับคุณคุณอยู่ท่อนไหนก็แล้วแต่คุณอยู่กลางน้ำคุณหาต้นกับปลาย
ครับ คุณป่าวประกาศออกไปเลย
คุณอยู่ปลายคุณหากลางกับต้นคุณป่าประกาศทุกคนช่วยป่าประกาศเดี๋ยว
อืม
Invisible Hand ทำงานมาเจอกันเอง
อืม
ถึงจุดนั้นเมื่อไหร่คุณเนี่ยจะติดปีกติดไอพ่นเมื่อวิกฤตหมดทั้งกลุ่มเลยนั่นคือภาคการผลิต
ครับ ซึ่งจริงๆนั่นก็หมายความว่า ในเรื่องของภาคการผลิตนะครับ มันก็ได้ข้อสรุปตรงนี้ว่าจริงๆเราต้องหาพันธมิตรนะครับเราต้องไม่ยืนอยู่คนเดียว
ใช่ อย่าเก่งคนเดียวเด็ดขาดเป็นไปไม่ได้ครับ
นะครับ แล้วคุยกับแบงก์ก็คุยให้เคลียร์คุยให้ชัดเจนซึ่งในรายละเอียดนะครับแน่นอนว่าถ้าใครต้องการคุยกับเราก็ติดต่อคุยกับเราได้เลยยินดีนะครับเพราะว่าเราเข้าใจว่าในภาคการผลิตเนี่ยมันมีหลายส่วนที่ต้องพิจารณานะครับแต่ในวันนี้อย่างน้อยที่สุดนะครับก็ทางคุณผู้ฟังก็คงจะได้ไอเดียเอาไปต่อยอดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาคบริการที่เราต้องมีการปรับรูปแบบการทำธุรกิจหรือภาคการผลิตที่ต้องหาพันธมิตรเพิ่ม
ยินดี ครับยินดีครับ ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วก็คุยกับแบงค์ใหม่
ใช่ครับ
นะครับก็คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังไม่มากก็น้อยพี่อนุวิทย์
มากนะ น่าจะมาก
เราก็ให้กำลังใจนะครับ
อยากให้มากอยากให้มาก
ก็คิดว่าครั้งหน้าก็น่าจะมีโอกาสนำสิ่งดีๆมาเล่าให้กับคุณผู้ฟัง
มานำเสนอต่อ
ใหม่นะครับก็ในวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับผมธนิต
ครับ ครับ ผมนววิทย์ครับ
ครับ Brandology Podcast ปลุกมุมมองความคิดที่แตกต่างอย่างลงตัวขออนุญาตไปก่อนนะครับแล้วไว้พบกันครับสวัสดีคร
ครับ สวัสดีคัรับ
บ